สวัสดีฮะ วันนี้เราก็จะมาปลูก แตงโมกันนะฮะ อายุ สิบเอ็ด วันวันนี้นะฮะ นี่คือแปลงที่เราเตรียมไว้นะฮะ แปลงคลุมผ้ายางละ มีระบบน้ำนี่ฮะ ตัวนี้เราก็จะทำการเจาะ นี่นะฮะ เจาะหลุม เจาะหลุมผ้ายางเนี่ยฮะ เพื่อปลูกแตงโม ก็คือฝนตกก็ น้ำจะเยอะนิดนึงฮะ นี่ฮะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย นี่ฮะ เวลาเราปลูกแตงโมเนี่ยฮะ เราจะเอา ต้นกล้าออกจาก ตัวถาดนี่นะฮะ นี่ฮะ ต้นกล้าออกจากตัวถาดฮะ แล้วก็หยอดไปที่หลุม หลุมปลูกที่เราเตรียมไว้นะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็กบเลย นี่ฮะ เนี่ยฮะ กบเลยฮะ ปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ อืม เนี่ย นี่นะฮะ ก็คือต้นกล้าที่เราปลูกเรียบร้อยแล้วฮะ ที่ดูตามขั้นตอนเมื่อกี้นี้ฮะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เนี่ย เราเอาตัวกล้า แล้วก็ใช้ดินกดนิดหน่อยฮะ นี่ฮะ